วัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊จะมาเล่าเรื่องของใช้ในห้องนอนที่เจ๊ปลื้มมากที่สุดในตอนนี้นะคะ มาจากแบรนด์CoCoonoค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ อย่างแรกเลย นุ่มจังเลย นี่นะคะคือหมอนหนุนใยขนห่านเทียมค่ะ ดอกเขานะคะทำมาจากเยื่อไม้ธรรมชาติค่ะ และตัวไส้ข้างในของเขานะคะทำมาจากใยขนห่านเทียมค่ะทำให้เจ๊นอนสบายทั้งคืนเลยค่ะ ว่าแล้วเราก็ไปดูชิ้นถัดไปดีกว่าค่ะ หมอนข้างจัดท่าค่ะ แต่เจ๊เรียกเขาว่าหมอนข้างคลายเหงาค่ะ เพราะว่านะคะเจ๊นอนกอดทุกคืนเลย เพราะว่าเหมือนแบบหมอนข้างนี้เนี่ยค่ะ เวลาที่เรานอนคนเดียวเนาะเราก็สามารถกอดเขาให้คลายเหงาได้ และชิ้นสุดท้ายที่เจ๊ชอบมากที่สุดเลยนะคะก็คือ ผ้าห่มมิงกี้ดอทนะคะ เจ๊ลองใช้ดูแล้ว เขาเนี่ยค่ะไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนเกินไปทำให้เจ๊นอนสบายมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเจ๊ขอตัวไปนอนกับของใช้สุดปลื้มของเจ๊ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ